สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยาลินทัศนีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็ เป็นคำถามที่ว่าเวลาที่จิตเราฟุ้งซ่านมากๆนะคะ แล้วก็หงุดหงิดมากเลยเนี่ย จะต้องทำอย่างไรดีนะคะ ก็ จริงๆเนี่ยถ้าปฏิบัติแบบวิปัสสนาเนี่ยนะคะ อารมณ์พวกความฟุ้งความหงุดหงิดก็เป็นอารมณ์กรรมฐาน เราใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานได้อยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าตัวกำลังสติที่จะ มองเห็นอารมณ์เหล่านี้ได้โดยใจไม่วุ่นวายเนี่ยก็ต้องอดทนนิดนึงนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยสติเนี่ยมันยังมีความเป็นสติของเราอยู่นะคะ ก็คือยังมีเราที่อยากจะควบคุมบังคับหรือขับไล่อารมณ์ที่เราไม่ชอบอยู่นะคะ ก็ต้องอดทนหน่อยนะคะ ของพี่มิ้นก็ใช้ความอดทนก่อนที่เราจะลุกเดินหนีอารมณ์นั้นไปนะคะ เราก็ใช้ เหมือนกับก็พระพุทธองค์สอนมาแบบนี้ก็ทำแบบนี้ หมายถึงที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องสติปัฏฐานสี่ไว้ยังไงเราก็ทำแบบนั้นนะคะ ก็ท่าน ตรัสไว้ในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะ แล้วก็จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในเรื่องของจิตมีอะไรนะคะ มีอารมณ์แบบไหนเนี่ยก็ให้รู้ตามจริงตามนั้นนะคะ เช่นจิตมีโทสะเหมือนกับหงุดหงิดเนี่ยก็ให้รู้ว่าจิตหงุดหงิดจิตฟุ้งซ่านก็ให้รู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน ดังนั้นเนี่ยการรู้รู้ยังไงนะคะ รู้การกำหนดรู้ในความหมายของวิปัสสนาเนี่ยคือการเข้าไประลึกรู้ก็คือใช้ความรู้สึกอะค่ะความรู้สึกเข้าไปรู้ รับรู้ถึงความรู้สึก <laughs> อีกทีนึงมันเหมือนกับมีใจสองใจนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปหานะว่าอันไหนมันคือใจอันไหนมันคือจิตหรืออะไรนะคะเราไม่ต้องไปนั่งตั้งคำถามพวกนั้นแต่เราทำที่หน้างานนะคะเหมือนกับเวลาที่ทำไมเราถึงรู้ว่าเราคิดถึงคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะคือการคิดถึงเนี่ยมันก็เป็นนามธรรมใช่ไหมคะ เราใช้ตัวที่รู้ว่าเราคิดถึงคนอื่นเนี่ยใช้ลักษณะนี้เลยคือ รู้เข้าไปถึงความรู้สึกรู้ตัวความรู้สึกอะค่ะ นะคะเนี่ยคือการกำหนดรู้แบบที่รู้อารมณ์คือเวลาที่เรากำหนดรู้กายความถูกต้องสัมผัสเนี่ยมันจะง่ายใช่ไหมคะเพราะเนี่ยเนี่ยรู้สึกเลยนะคะเราไม่ต้องมานั่งจินตนาการหรืออะไรแต่จริงๆการรู้ใน รู้อารมณ์ในวิปัสสนาก็ไม่ใช่การนั่งจินตนาการหรือนั่งคิดนะคะก็การใช้การรู้สึกเหมือนกันนะคะตอนนี้มันไวมากมันมองไม่เห็นไงมันรู้สึกจับต้องไม่ได้ดังนั้นตัวสติเนี่ยถ้าไม่มั่นคงปุ๊บมันก็ จะเหมือนกับมองไม่เห็นแต่ว่า ก็คือทำได้เท่าที่ทำได้นะคะอย่างน้อยก็รู้สึกตัวว่าโกรธยังไม่ต้องรู้ว่าความโกรธมีความกระบวนการหน้าตายังไงมันคงไวไปอะนะคะแต่ถ้ากำลังสติเราชัดเจนขึ้นแข็งกล้าขึ้นเนี่ยเราจะเห็นนะคะซึ่งก็ไม่ต้องพยายามให้เห็นนะคะของแบบนี้ถ้าการเห็นเนี่ยมันจะเป็นไปตามเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยก็คือกำลังสติที่มันเข้มแข็งขึ้นเองนะคะไม่ใช่ไป เหมือนกับยังไงอะควานหาไหนไหนหน้าตาเป็นไงหรืออะไรเงี้ยนะคะมันก็คือจะทำให้ใจเราถลำเข้าไปในอารมณ์ความรู้สึกดังนั้นก็ทำได้ที่เท่าที่ทำได้ไปก่อนแล้วกระบวนการรู้การเห็นตามความเป็นจริงมันจะเกิดขึ้นเองซึ่งก็อยู่แค่แป๊บเดียวเหมือนกันมันไม่ได้รู้เห็นไปตลอดยกเว้นถ้าเกิดเราบรรลุไปแล้วเราบรรลุธรรมแล้วรู้เห็นตามความเป็นจริงแต่ของพวกเราเนี่ยมันก็คือแค่พยายามตามเหตุปัจจัยจะเห็นตามความเป็นจริงได้ก็คือชั่วครั้งชั่วคราวนะคะอันนั้นก็คือวิปัสสนาญาณ ซึ่งก็บังคับบัญชาเอาไม่ได้ทำให้มากๆเพื่อเร่ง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 ให้วิปัสสนาญาณเกิดก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างนั้นเหมือนกันนะคะเขาเป็นไปตามเหตุปัจจัยบางทีแบบนั่งสมาธิ นาน2 ชั่วโมงอาจจะมีการปรากฏของวิปัสสนาญาณเราก็คิดว่าอ๋อต้องนั่งสมาธิ2 ชั่วโมงมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะคะพี่มิ้นก็เคยได้คำตอบนี้เหมือนกันคือ เราตอนแรกเราก็นึกว่าเราต้องนั่งปฏิบัติอยู่ในรูปแบบหรืออะไรนะคะปรากฏว่าอ้าว ในกระบวนการใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ดีก็ปรากฏเห็นได้เฉยเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแต่ก็ไม่ใช่เป็นไปตลอดนะ <laughs> เพราะเราต้องรับตามความเป็นจริงแล้วเราเป็นฆราวาสนะคะมันก็ความต่อเนื่องมันก็ไม่ได้เหมือนอยู่ในคอร์สหรอกแต่ว่าก็มีเหมือนกันนะคะที่แบบอยู่ในชีวิตประจำวันแต่ว่ามันก็คงเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะคะซึ่งถ้าเกิดเราขวนขวายหรือว่าทะเยอทะยานมากเนี่ยมันก็คือจิตเราก็โลภอะนะคะพอโลภปุ๊บเนี่ยความเป็นจริงในเรื่องของธรรมะมันก็ไม่ได้เราก็ยังไงอะจริงๆธรรมะมีอยู่แหละแต่มันต้องเราจะเห็นก็ต่อเมื่อจิตเราอะถูกต้องนะคะว่ามีอยู่ในจุดที่ถูกต้องสามารถเห็นธรรมตามความเป็นจริงได้ อันนี้ก็ขอฝากไว้นะคะดังนั้นเนี่ย เราก็ทบทวนการปฏิบัตินะคะไปปฏิบัติกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่อยๆไปส่งอารมณ์นะคะเราจะได้ ยังไงอะ <laughs> เราจะได้ ทบทวนการปฏิบัติแนวทางปฏิบัติให้ถูกตามวิธีปฏิบัติถูกผลก็ถูกนะคะก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครชอบคลิปแบบนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ